สวัสดีครับ กลับมาพบ MCOT.net 9ทันไอทีใกล้ตัวกับผมพีรพลอนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ ใกล้วันเด็ก พี่ๆ MCOT.net ก็หวังให้น้องๆ คุ้นเคย และใช้ประโยชน์จากคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีอย่างเช่นแท็บเล็ตให้มากๆครับ และที่จะพาไปดูกันวันนี้ครับ น้องๆ นักเรียนวัย 10 ต้นๆกำลังซุ่มทำผลงานศิลปะชุดพิเศษต้อนรับวันเด็กมาให้คุณผู้ชมดูกันโดยเฉพาะเลยครับ แต่ไม่ใช่แค่วาดภาพระบายสีธรรมดา นี่ครับ พวกเขากำลังสร้างภาพยนตร์ Cartoon animation น้อง ๆ ที่โรงเรียน iCreation หัดใช้โปรแกรมมายา สร้างภาพ3มิติ ขึ้นโครง ขึ้นรูปตกแต่ง และใส่การเคลื่อนไหวจนมันขยับได้ เป็น Cartoon สุดสดใสตามสไตล์เด็ก ๆ ครับ พวกเขาเริ่มจากคุยวางโครงเรื่องกันวาด storyboard แล้วก็แจกงาน เรียกว่าทำกันอย่างกับสตูดิโอระดับโลกเลยครับ เราไปฟังน้อง ๆ เขาเล่ากันดีกว่าครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอยากให้คนไทยรักกันค่ะ ก็คือเนื้อเรื่องมีอยู่ว่า มีเด็กนะคะ ปั่นจักรยานไปในเมือง แล้วก็เหมือนในเมืองนั้นเป็นสีซีดๆค่ะ แล้วก็พอเด็กปั่นจักรยานเข้าไปปุ๊บโยนหัวใจเข้าไป บ้านก็จะมีความสดใสมากขึ้นค่ะ
คนดูของเราน่าจะดูแลชอบครับ มันมีความหมายดีแล้วก็สนุกมีสีสันนะครับ และดูแล้วก็คนไทยก็จะรักกันมากขึ้นครับ
ประมาณ 2 สัปดาห์ที่ทุ่มเท ภาพยนตร์ชุดนี้ก็เสร็จแล้วครับ และตั้งชื่อเรื่องใส ๆ ในสิ่งที่เด็ก ๆ ต้องการจากผู้ใหญ่มากที่สุด นั่นคืออยากให้คนไทยรักกัน ฉายเป็นครั้งแรกที่นี่เชิญชมพร้อมกันครับ แม่ประทับใจมากเลยนะครับ ผมเลยพาเด็กๆ ออกจากหนังมาช่วยกันนำเสนอตรงนี้ มานำเสนอข่าวอีกทีกันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่ก่อนจะนำเสนอข่าว พี่ถามหน่อยครับว่า เอ๊ะ เราเป็น Cartoon ที่เด็กๆ สร้างขึ้นเนี่ย รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ น้องๆตื่นเต้นมากเวลาเห็น Cartoon อย่างหนูขยับได้ค่ะ
พี่ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ช่วงต่อไปเป็นอะไรครับ
ค่ะ ช่วงต่อไปพบกับพาเหรดไอทีกับพี่แปมนะคะ
ไปติดตามเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมปริยพรทรัพย์แสนยากร พาเหรดไอที วันเด็กปีนี้ อสมทชวนรำลึกความหลังน่ารักน่ารักด้วยการโพสต์ภาพถ่ายวัยเด็กเข้าอินสตาแกรมของคุณเอง เขียนบรรยายอะไรก็ได้ค่ะ แล้วติดแท็ก MCOT Children Day ภาพวัยเด็กของคุณก็จะมาปรากฏรวมกันที่หน้าเว็บพิเศษวันเด็กของอสมท MCOT.net แบบนี้ค่ะ และที่สำคัญยังได้ลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะ เอ๊ะ นั่นลูกใครอะน่ารักจัง
ชม MCOT.net ย้อนหลังทาง YouTube MCOT.net TV นะคะ
ครับ และส่งท้ายกันด้วย IT เด็ดเช่นเคย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จิตรกรยุคนี้ไม่ต้องนั่งกะนั่งเลงภาพสวยก่อนมาถ่ายทอดเป็นงานศิลป์ลงบนผืนผ้าใบ แค่คุณถ่ายภาพที่ต้องการมาใส่ที่เว็บ psychopaint.com นี้ เขาจะมีสไตล์ paint สุดคลาสสิกให้คุณแปลงภาพธรรมดาจนกลายเป็นงานศิลป์ระดับแวนโกะได้แบบนี้เลยครับ